เอานะครับคุณผู้ชมการจากไปของหนึ่งคนไม่ใช่แปลว่าคนที่อยู่จะชนะ นะครับชาวบ้านอบต.ท่าชะมวงนะครับพิสูจน์แล้วแม้เหลือผู้สมัครแค่คนเดียวแต่ไม่ดีพอก็ไม่เอานะครับเมื่อน้ำหมึกปลายปากกาชนะร้อยเขม่าดินนะครับขออะไรกำนัน ยองนะครับอดีตนายกอบต.ผู้แสนดีนะครับดูแลทุกสุขทุกของชาวบ้านที่ได้จากไปเมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคมเหตุการณ์เมืองนะครับและขอสดุดีความสามัคคีของชาวบ้านอบต.ท่าชะมวงนะครับทั้ง หกพันห้าร้อยเก้าสิบแปด เสียงนะครับที่พร้อมใจกันเลือกไม่ลงคะแนน เพื่อยืนยันว่าการเลือกตั้ง ต้องมีความหมายไม่ใช่แค่ มีแค่ชื่อให้การนะครับเหตุการณ์นี้ย้ำชัดนะครับว่าต่อให้เลือกผู้สมัครเพียงเบอร์เดียว แต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่มีทาง ได้เป็นเพราะในระบอบประชาธิปไตยผู้ชนะที่แท้จริงไม่ใช่คนที่ ยืนคนสุดท้ายนะครับแต่คือเสียงของประชาชนนะครับนี่นะครับ อ่ะนะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็ลองเข้ามาคอมเมนต์แล้วกันนะครับว่า อ่านี่นะครับเขาเรียกว่ารวมใจพร้อมใจกันเลยนะครับ นะครับต่อให้มี เหลือคนเดียวนะครับ ก็ ยังไงก็นะครับชาวบ้านก็เลือกที่จะไม่ลงคะแนนนะครับอ่ะนะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆของทางช่องนะครับ